อันนี้อาทิตย์เองวันนี้อาทิตย์อยู่กับเกมรถนะวันนี้อาทิตย์ก็จะมาอัดของรีวิวอะไรก็ได้นะครับรถเมล์แต่เขาไม่ได้ระบุด่านอาทิตย์ก็จะทำด่านให้นะครับ อย่าลืมไปดูนะคลิปแรกของคลิปไม่ใช่คลิปแรกนะคลิปแรกที่อาทิตย์มี skin ฮาโลวีนนะแต่มี3อันก็คือมีรถมอเตอร์ไซค์นะครับก็คือสกูตเตอร์แล้วก็มีรถเมล์ที่กำลังจะอัดให้รีวิวอะไรก็ได้นะครับขออีกได้นะครับแต่ว่าตามคิวนะครับ แล้วก็อันนี้ครับเป็นรถปีนเขา นะครับ ผมก็อัดไปแล้วนะครับตอนนั้น แล้วก็ไปดูกันด้วยนะครับเพราะตอนนี้มีคนดูเยอะๆก็เป็น skin ฮาโลวีนแล้วก็อัดตรงฮาโลวีนเลยโอเคอันนี้ก็จะมาเล่นให้นะครับวันนี้นะครับแต่ก็อัพได้น้อยนะครับเพราะผมไม่ได้ฟาร์มตังเลยโอเคเรามาเล่นกัน ส่วนคนอื่นก็รอก่อนนะครับเพราะว่า มันมีเยอะแต่สกูตเตอร์ผมก็จะอัดให้นะก็ โอเค ก็ขอมาอีกได้นะแต่ว่าตามคิวนะครับ เงี้ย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  มาไปทีนึง เอ้ยอย่าพึ่งดิครับผู้โดยสารคุณรีบลงทำไมเนี่ย โทษทีนะครับพอดี เมื่อกี้มีคนตีระฆังไม่ใช่แล้วตืด เสียเข้าไม่ว่ากันนะครับโอเคเราก็จะได้ดูแบบไม่มีโฆษณาเพราะว่า กดติดตามถึง100คนนะครับก็ขอบคุณอีกทีนึงด้วย ก็ คนที่มาใหม่นะครับก็ขอเพิ่มได้นะครับแล้วก็ให้เป็นกำลังใจเนาะก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe แล้วก็กด อะไรเนี่ยซ้ำไปหมดแล้วเนี่ยกดติดตามช่องกัน Play นะครับให้ถึง150นะครับผมจะได้กินไก่เพราะผมอยากกินนานแล้ว <laughs> โอเคเรามาเข้าเรื่องกัน ผมก็มีแค่นี้นะ skin โครงกระดูกแต่ผม เห็นไอ้หัวฟักทองอะแต่ว่าผมไม่มีนะไปดูช่องคนดังมาเขามีหัวฟักทอง แต่ผมไม่มีหาไม่เจอ ก็คือสุ่มไม่ได้อะแต่พวก skin ฮาโลวีนนะครับผมก็สุ่มได้นะ สุ่มได้หมดเลย ก็คือ VIP มันก็เพิ่มโชคลาภ skin คูณ2ไงผมก็ได้ skin มาเป็น10 skin เลย แต่ฮาโลวีนผมได้แค่มา4 skin มันได้เท่านี้จริงๆนะ ก็ จะให้อัดอะไรก็บอกนะครับบอกได้เลยแต่ว่าต้องตามคิวนะครับอาจจะรอนานนิดหน่อยแต่ว่า คลิปหนึ่งก็โอเคนะครับ โอเคมา นู่น มันน่าจะมีด่านใหม่นะด่านที่มันเข้ากับฮาโลวีนนะผมก็เลือกด่านนี้เพราะมันมืดสุดแล้ว แต่มามันก็ไม่ค่อยมืดแหละ <laughs> เพราะหน้าจอโทรศัพท์ผมมันไม่มืด ไม่รู้ไม่เกี่ยวที่หน้าจอโทรศัพท์หรือเปล่านะแต่น่าจะไม่เกี่ยวนะครับโอเค ไม่ใช่แล้ว ผมก็ชื่ออาทิตย์นะ แต่ว่าพ่อบอกให้เป็นอาทิตย์เล่นก็คืออาทิตย์ Play อีกชื่อหนึ่งนะครับ ก็ของผมก็คืออาวุฟวยฟวยฟวยเอ้ยไม่ถุยถุยแท้อันสางสองสางไม่ใช่แล้วจืด <laughs> งั้นเป็นมันจัด ทีละการไปหนึ่งตันลบ จังหวะนี้นะครับเขาได้ไปอยู่กับรถเมล์นะครับ ได้ไปเจอไดโนเสาร์เอ้ยไม่ใช่หุ่นยนต์เอ้ยไม่ใช่ถูกแล้วไม่ใช่แล้ว เขากำลังจะเดินไปนะครับ แล้วเขาก็ไปติดกับดักนะครับ ดูดิครับรถเมล์นะครับ ผู้น่าสงสาร <laughs> งั้น ก็นะก็ขอได้แต่ว่าต้องรอหน่อยนะนี่ก็ของรีวิวอะไรก็ได้นะครับ ก็ใจเย็นหน่อยนะครับ เพราะว่าคลิปหนึ่งมันก็10 นาทีอะเนาะตอนนี้ผมก็พยายามให้อัดทุกคลิปแล้วตอนนี้มันก็อาจจะช้าลงเพราะผมเรียนแล้วก็มีการบ้านพ่อด้วย มันก็อาจจะช้าหน่อยนะครับ มันก็อาจจะช้าหน่อยเพราะผมเรียน3คาบนะ คาบละ1 ชั่วโมงแล้วตอนบ่ายมันก็มี1 ชั่วโมง ก็คือเลิกบ่ายครึ่งนะ แล้วผมก็ต้องพักเพราะว่าผมก็ต้องมีงานพ่ออีกไง แล้วถ้าเกิดงานโรงเรียนวันนี้ผมคัดไทยแบบโอ้โหยังสวยเลยครับ แต่พ่อผมบอกไม่สวย <laughs> ไม่ใช่แล้วแต่แม่ผมก็บอกว่ามันโอเคนั่นแหละ แต่ผมไม่รู้ว่าครูจะเอาหรือเปล่านะ แต่ว่าครูก็น่าจะเอาแล้วว่าผมทำแทบตายเลยมือหักเลยเนี่ย ก็ผมก็มีงานเยอะนะ ก็มีอัดคลิปด้วย แต่ว่าอัดคลิปไม่ต้องห่วงนะผมอัดให้อยู่แล้วนะ ไม่ต้องกลัวจะไม่ได้อัดนะ แต่ว่ามัน ก็ จะลงวันเว้นวันนะเนาะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันวันเว้นวันหรือเปล่านะ ไม่ก็ทุกวัน เพราะผมตอนกลางคืนก็จะอัดตอนนี้ประมาณ2 ทุ่ม 2 ทุ่มกว่า แต่ผมอัดถึง3 ทุ่มนะครับ ก็คือคลิปหนึ่งมันก็ต้องใช้เวลาเนาะ ก็ คุณผู้ชมอาจจะดูได้แค่แป๊บเดียว แบบว่ามันได้แค่10 นาทีอะเนาะ แต่เวลาผมเล่นมันก็นานไง เงี้ยผมเกลียดไอ้กล่องพัสดุ ผมเคยตายเพราะกล่องพัสดุประมาณ5 รอบอะ ไอ้รถคันนี้นะ แต่ผมเคยตายพัสดุสูงสุด10เท่าไหร่14 รอบอาเป็นมริจอด หัวร้อนแหละ พอดูก็ กล่องพัสดุมันคือมันเกะกะมากเลย บอกให้อาเป็นมริจอดไอซ์กับปีป๊อปไลเด็ดเป็นไงครับคนเทพก็เล่นอย่างนี้แหละครับ ไม่มีไก่หรอก ทุกคนก็ต้องไปตั้งแต่ กากอะเนาะกากแล้วก็ไปเทพนะครับ มีคนว่าผมว่ากากนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ถือสาเพราะผมเก่งอยู่แล้วตืดผมก็เก่งอยู่แล้วมันจริงแหละ แล้วก็มีคนมาตักเตือนว่ามีมารยาทหน่อยครับผมก็ขอบคุณคนนั้นนะถึงว่ามันจะผ่านมาหลายเดือนนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็มันก็อาจจะมีกากบ้างมีเทพบ้างแต่ตอนนั้นผมก็กากอะไรแล้วก็เคยโดนล้อว่าไอ้กาก แต่พอผมเทพเขาก็ไม่ด่า ผมก็ไม่เข้าใจเขานะ เพื่ออะไร ทำไมต้องยึดหลักกับคนกากครับ คนเทพกับคนกากมันไม่ได้แตกต่างกันหรอก เขาแค่ไม่ได้ฝึกฝนน่ะ แต่พอสักวันหนึ่งเขาเทพคุณก็ไปชมเขา แล้วพอเขาไปคำนั้นคุณก็ ว่าเขาอีกใช่ไหมเด็ก มันก็ คนเขาก็มีเทพมีกากกันเนาะก็ผมก็ไม่ได้ถือสาอะไรแต่ว่าสู้ๆนะครับ X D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  เข้ากลุ่ม Hill Climb Max ได้ครับ โปรโมทหน่อยเนี่ยไม่มีคนเข้า เอเป็นมันเป็นมันจัดไอสกาปีโป๊ปไลเดนไอปีกาโมปีปาปีปาปูปาปูเงี้ยเงี้ยไอเอ็มเงี้ยเงี้ยอาบูซาปูตาบูตากาปะตาบูปาบูปาบู เงี้ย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  เงี้ยเงี้ยนี่คือฉากที่ผมเกือบตาย เนี่ยคือมันชนแล้วแหละมันไม่ตายเอาไปเป็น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 ปาไปเป็นมันจัดไอสกาปีโป๊ปไลเดนไอพิมพิมจะเป็นมันจัดอาปีจะเป็นปาปูมันจัดอาปับไอสตราแอปรับไอสตราอาปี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 มันจัดไอสกาปีป๊อปไลเดนอาปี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 มันจัดอาปาปีป๊อปไลเดนอามือ พอร้องแล้วมันไม่ติดลิขสิทธิ์นะผมก็ร้องรัวเลย I will very much shot I got me bob like that I be boo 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 อาเป็นมาจัด ผมกำลังดูแพ็คใหม่อยู่นะครับว่าไหนมันคุ้ม พอผมจะเติมให้แค่หนึ่งคีย์หมายถึงไอ้แพ็คพวกนี้พ่อผมจะเติมให้แค่หนึ่งคีย์นะ ผมก็หาอันน่าสนใจครับพ่อผมไปติดกับ <laughs> แล้วพ่อบอกว่าเติมได้ครั้งเดียวผมก็ต้องใช้สตินะในการเติมเกมครั้งหนึ่ง ก็คือ มันก็เคยมีเหตุการณ์หนึ่ง ที่มันไม่ได้เกิดขึ้นกับผมก็คือเพื่อนผมอ่ะ มันเติมเกมใช่ไหม แล้วมันก็มาอวดแต่ผมก็ไม่ได้สนใจเพราะคิดว่ามันก็แค่เกม แล้วอยู่ดีๆบ้านมันก็ นั่นแหละไฟไหม้นะ ผมก็สงสารเขา แต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้ ใช่ไหมเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้วนะครับแต่คนนั้นเขาก็ลาออกไปแล้ว จำชื่อไม่ได้แล้วหลายปี ผมอยู่โรงเรียนประชานิเวศนะครับ มาเยี่ยมได้นะครับหยอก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  พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น อาไปเป็นมันจัด เอาโวยโวยโวยเอาโวยบทซาน ผมไปเจอคลิปหนึ่งที่ ไปเจอคลิปหนึ่งในแอป TikTok อะ หลายคนก็น่าจะเล่นแอป TikTok นะ ไปโหลดกันด้วยนะ ผมไม่ได้โปรโมทนะ มันจะมีอันหนึ่งที่มันแอปให้เราดูแล้วมันเสียตังค์อะ ไม่ใช่พูดผิดได้ตังค์แต่ว่าผมไม่ได้ดูเพราะผมทำไม่เป็นนะนั่นแหละ ไปเจอคลิปฝรั่งที่เขาแกล้งอะ ที่เขาเป็นแฮกเกอร์อะปลอมอะเป็นแฮกเกอร์อะ นั่นแหละแล้วเขาก็ใส่ command นู่นนี่นั่นใช่ไหมแล้วคือ command มันก็สื่อได้ใช่ไหมนั่นแหละมันก็เข้าไปในนั้นไงแล้วคือผมก็ฮาถูกไหม <laughs> ฮา มันไม่ตลกอะไรขนาดนั้นนะ หน้าแหกตายตรงนี้ ชอบมากกับหน้า ปามูปามูปูลา สวัสดีครับผมชื่อเงียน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  อาเป็นมันเป็นมันจัด เนี่ยเขาก็โอโปโนปาเนสโกอาเปเนปาอะไรสักอย่างนี่แหละจำเพลงไม่ได้ ทุกเพลงมันดังกับพี่ไม่ใช่แหละ นั่นแหละเขาก็ทำอย่างนี้ใช่ไหมแล้วมันก็จะมีรูปโจรอะโจรฆ่าใช่ไหมแต่ ผมเอาภาพมาให้ดูไม่ได้ติดเหลือง คือพ่อผมก็ภาพไม่เป็นโอเคเพื่อนๆวันนี้ได้ไปก่อนนะแล้วอย่าแล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็ติดตาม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 จำขึ้นใจหรือยัง คนที่ยังไม่ติดตามนะครับก็ติดตามช่อง ออน Play ด้วยครับให้ถึง150นะครับ โอเคติดตามด้วยนะแล้วก็เข้ากลุ่ม Hill Climb Max ด้วยนะครับโอเคไปละ บาย น้ำลาย <laughs>